ซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว นะครับ มาในครั้งนี้จะมาพบกันในวาระพิเศษกับคำถามพิเศษพิเศษจากแฟนเพจแฟน YouTube ของผม ที่ถามกันมาอย่างมากมายจริงๆ นะครับ ตอบกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะครับ จากใน YouTube ของผมเนี่ยปัจจุบันมีผู้เข้ามาเป็นสมาชิกติดตามกว่า 18,000 9,000 จะครบ 20,000 คนแล้วในระยะเวลาอันสั้น และ มี ผู้ที่เข้าชมกว่า 4,500,000 คนแล้วในปัจจุบันตรงนี้นะครับ วันนี้จะมาพูดกันในวาระพิเศษนะครับ ซึ่งผมจะพูดให้กับทุกๆราศีซึ่งจับเป็นคู่ๆกัน ในครั้งนี้จะเป็นวาระพิเศษที่จะมาตอบคำถามมาไขข้อข้องใจบางอย่าง ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนกับชาวลัคนาราศีธนูถามกันมาเยอะมาก นะครับ ในช่วงนี้เนี่ย ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วดาว ที่มันโคจรอยู่ ที่มันส่งผลกับชาวลัคนาราศีมิถุนและชาวลัคนาราศีธนู ผมถือว่ามันกำลังจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ถ้าใครมีความรู้สึกว่าการเงินของคุณชักหน้าไม่ถึงหลังมาตั้งแต่ปลายปี 59 จนถึงตอนต้นปี 60 เดี๋ยวใช้นู่นใช้นี่ เดี๋ยวสู้หนึ่งสู้นี่ เดี๋ยวหาเดี๋ยวเหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณจะมีความสบายใจเกี่ยวเรื่องการเงินมากขึ้นดังนั้นชาวราศีลัคนามิถุนกับชาวลัคนาราศีธนูที่ถามผมมาว่าเรื่องการเงินจะเป็นยังไงเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงละ เดี๋ยวมันจะลงตัวขึ้นแล้วคุณก็จะมีข่าวดีเรื่องงานเข้ามา ขอให้ใจเย็นๆครับให้อดทนนะครับช่วงนี้นะครับ เพราะอย่างไรก็ตามในลักษณะของดวงของคุณการโคจรของดาว ซึ่งมันโคจรในจักรราศีที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีมิถุนและชาวลัคนาราศีธนูนั้น มันเป็นไปในทิศทางที่ดี อย่างไรก็ตามถ้ามันโคจรดีๆแบบเนี้ยมันก็จะต้องดีนะครับ เดี๋ยวมันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักที่ชาวลัคนาราศีมิถุนและชาวลัคนาราศีธนูถามกันมาเยอะมาก บางท่านก็บ่นออกมาเหมือนกับระบายนะครับว่ารู้สึกว่ามันจะจุกจิกกับแฟนกับคนรัก นะครับในช่วงเวลาตรงนี้ ผมก็จะตอบให้ท่านฟังว่าณตอนนี้ชาวลัคนาราศี มิถุนกับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจริงๆดาวความรักก็เดินอยู่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับไม่ได้น่าเกลียดเลย แล้วก็ยังเดินในลักษณะที่ว่า มีแนวโน้มว่าจะไปในทิศทางที่ดีแต่ในช่วงเวลาตรงนี้ครับตรงนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปให้ท่านอยู่ในช่วงประมาณวันที่19กุมภาพันธ์ตรงนี้เนี่ย ดาวที่เดินดีตรงนี้เนี่ยก็ยังมีบางเขาเรียกว่าบางกระแสที่มันได้รับพลังจากดาวบาปพระเคราะห์ที่ส่งผลอยู่ จะทำให้ สิ่งที่มันจะดีอยู่แล้วมันกำลังจะดีมันกำลังจะ perfect อยู่แล้วกลับมีเรื่องทำให้ต้องขุ่นข้องหมองใจกลับมีเรื่องที่ทำให้คุณมีความรู้สึกจะต้องหงุดหงิดมึนๆอึนๆเซ็งเซ็งเบื่อเบื่องี่เง่าหรือแม้แต่ความรู้สึกที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าแม่งไม่ค่อยได้อย่างใจ อย่างไรก็ดีนะครับผมจะบอกกับท่านตรงนี้ว่าการที่ดาวมันโคจรในลักษณะนี้สำหรับชาวลัคนามิถุนกับชาวลัคนาธนูผมต้องบอกย้ำอีกครั้งว่าความรักหลักๆเนี่ยมันยังดีอยู่ แต่ถ้ามันจะเสียหายตอนนี้มันจะเกิดขึ้นจากการทำมุมของดาวบาปพระเคราะห์2ดวงนะครับคือดาวมาร์สกับคือดาวอังคารกับดาวซันก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยทำให้คุณใจร้อนหงุดหงิดง่ายเป็นพิเศษและถ้าณตอนนี้คุณหงุดหงิดง่ายหรือว่ามีความรู้สึกว่ามันมีโทสะแรงอารมณ์มันไม่ดีหงุดหงิดง่ายๆและถ้าเกิดณตอนนี้ในลักษณะดาวที่มันโคจรแบบนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าความรักรวมๆมันจะยังดีแต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าคุณ ไม่สามารถที่จะหงุดหงิดอารมณ์ของคุณได้เนี่ยในช่วงระยะเวลาสั้นๆตรงนี้ความรักมีโอกาสพังได้ง่ายมาก ฟังให้ดีนะครับในช่วงที่ดาวมันโคจรทั้งหมดเนี่ยมันดีแต่การทำมุมของกระแสดาวบาปพระเคราะห์บางดวงมันยังส่งผลอยู่มันส่งผลในด้านอารมณ์ส่งผลในด้านความหงุดหงิด ฉะนั้นถ้าช่วงนี้คุณมีโทสะหรือมีความขัดแย้งอะไรก็ตามกับคนรักคู่ครองมันมีโอกาสที่จะพังได้ง่ายมาก ฉะนั้นตอนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนและชาวลัคนาราศีธนู จำเป็นที่ต้องใช้ความอดทนสักนิดหนึ่งให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไป แต่ถ้าเกิดใครมีความรู้สึกว่า ความรักมันไม่ค่อยลงตัวมันไม่แฮปปี้แล้วคุณมีความรู้สึกว่า มันจะต้อง ปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรสักอย่างหนึ่งผมให้หลักแนวคิดตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณเอง หงุดหงิดง่ายหรือว่าคู่ครองของคุณหงุดหงิดง่ายเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องมีความจำเป็นก็คือว่าต้องพูดคุยกันด้วยภาษาดีๆหรือไม่ก็คือพูดคุยกันให้น้อยลงแต่เป็นการน้อยลงที่การพูดคุยที่เป็นคุณภาพนะครับมากกว่าการที่จะพูดคุยในลักษณะที่ให้เกิดเป็นปากเสียงเพราะดาวมาร์สหรือดาวอังคารตรงนี้กับดาวอาทิตย์ตรงนี้เนี่ยเป็นดาวคู่สงครามนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นดาวที่เมื่อไหร่ที่มัน มีการโคจรของแสงที่มันส่งผลต่อกันเนี่ยโอ้โหมันมีโอกาสบันดาลโทสะได้ง่ายมากฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมจะติงเตือนและบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุนกับชาวลัคนาราศีธนู นะครับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป สวัสดีครับ